สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก เสนอบทความพิเศษโดย อาจารย์อามีน มูซาอันนัดวี
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีนวะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอะซีม อัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะฮ์ดะฮูลาชะรีกะละฮ์วะอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮูวะรอซูลุฮ์อัลลซีอัรซะละฮูบิลฮุดาวะดีนิลฮักลิยุซฮิระดีนิกุลลิฮวะลากะริฮัลมุชริกูน อัมมาบะดอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติความจำเริญจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประสบกับพี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงครับพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ เรื่องราวเหล่านี้นั้นเป็นเรื่องราวที่เราได้คุยกันแล้วก็บอกกล่าวกันนะครับอยากให้สังคมของเราได้ได้พยายามปรับเปลี่ยนนะ ปรับเปลี่ยนแนวคิดปรับเปลี่ยนการปฏิบัติปรับเปลี่ยนความรู้สึกจริงๆที่เรา เอ่ออยู่กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามาหลายปีนะบางคนก็ใช้ชีวิตกันมามากมายแต่ ชีวิตของเรายังไม่ถูกปรับเปลี่ยนหรือว่าสังคมครอบครัวของเราเนี่ยยังเดินอยู่ รอยเดิมๆนะครับหรือว่าอาจจะมีบ้างแต่มันก็น้อยเกินไปนะครับวันนี้เราจะปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตของเรานั้นกลับไปสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับ เราได้คุยกันในเรื่องราวตรงนี้นะครับถึง คนกลุ่มแรกที่ถูกเรียกในวันกิยามะห์ ซึ่งเราเรียกว่าคนที่เสียสละในทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับจะเป็นการชะฮีดในการออกสงครามแต่วันนี้เรายังไม่มีสงครามแต่ว่าสงครามที่ยิ่งใหญ่ก็สงครามกับตัวเราแหละครับ นะสงครามกับตัวเราเนี่ยในวันนี้เรามีความรู้วันนี้เรามีความเข้าใจเราเอาชนะตัวเราเองได้ไหม นะครับเราสามารถที่เอาชนะจิตใจของเราได้ไหมเอาชนะการปฏิบัติของเราได้ไหมจุดประเด็นเหล่านี้คือมุมมองที่ที่อยากจะนำเสนอกับพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายนะครับว่าหัวใจเรามีความบริสุทธิ์ อย่างแท้จริง หรือไม่อย่างไรนะครับเพราะวันนี้นั้นเราก็ทำรวมๆกันไปปนๆเป็นเปกันนะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็บอกไว้แล้วนะครับยูญาฮิดูนะฟีซะบีลิบิอัมวาลิกุมวะอัมฟิซิกุม นะครับ จงเสียสละให้เสียสละ ในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยชีวิตและทรัพย์สิน ในอายะนี้บอกว่าบิอัมวาลิกุมวะอัมฟิซิกุมด้วยกับทรัพย์สินก่อนนะครับแล้วก็ด้วยชีวิตบางอายะก็อาจจะด้วยชีวิตและทรัพย์สินนะครับก็แล้วแต่ นะว่าใครจะให้อะไร นะแต่สองอย่างนี้เราต้องให้อยู่แล้วนะครับ นะทรัพย์สินนี่หลายคนก็พยายามให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ แล้วก็จะมีนะให้กับอัลลอฮ์ให้ทรัพย์สินกับอัลลอฮ์นี่หมายความว่า ต้องต้องไม่เรียกคืนนะฮะเรียกว่ากลับแล้วว่ากลับไม่ได้นะครับหลายคนก็ยังเป็นกันอยู่เนี่ยว่ากลับแล้วก็ว่ากลับนะครับนะเพราะว่าราคามันแพงบ้างได้ทรัพย์สินมากขึ้น ตกอับอะไรก็แล้วแต่นะที่ที่มันเกิดขึ้นในสังคมเรานะครับ หรือว่าเรา เ, เสียสละ ทรัพย์สินไปก็หวังจะได้ทรัพย์สินมากกลับคืนมาไอ้ความหวังเหล่านี้ไม่ได้ครับต้องหวังต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เรียกว่าทำเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจริงนะครับชีวิต ทรัพย์สินในเรื่องของทรัพย์สินนะครับ แต่ว่าแล้วก็เรื่องของชีวิตอันนี้ก็ต้องมอบหมายต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจริงๆนะ อัลลอฮ์ได้บอกไว้ในอายะห์ถัดมาซาลิกุมค็อยรุลละกุมนั่นเป็นการดีสำหรับสู่เจ้าทั้งหลาย นะครับถ้าสู่เจ้ารู้นะครับแสดงว่าวันนี้ถ้าเรายังไม่ได้ทำยังไม่เสียสละ นี่จะเป็นด้านใดก็ตามแสดงเราไม่รู้ไงว่ามันดีจริงๆนะว่ามันดีจริงๆวันนี้อยากจะบอกว่ามันดีจริงๆครับในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดีจริงๆมาก นั้นอยากให้เราทั้งหลายปรับเปลี่ยน นะสงครามไม่มีแต่ว่าวันนี้เรามีการเผยแพร่หลักการศาสนาเหมือนกับว่าเราเข้าสู่สงครามเหมือนกันนะครับต้องต่อสู้กับอะไรแล้วต่อสู้กับเวลาของเราเนี่ยแทนที่เราเวลาไปสนุกสนานร่าเริง happy ending family day หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะที่หาความสุขเราก็สละเวลานั้นมาให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะที่เป็นเขาเรียกต่อสู้กับเวลากับเวลาของเราเองความสุขของเราเองนะฮะ การพักผ่อนหย่อนใจบอกอู้วันนี้เสาร์อาทิตย์เราต้องพักผ่อนนะแต่เราก็ยังทำหน้าที่ในการที่จะนำอิสลามออกไป นะครับไปเผยแพร่ไปบอกกล่าว นะเหมือนเราเข้าสู่สงครามอีกเหมือนกันไม่ไม่หยุดไม่หย่อนนะแต่ทำนองนี้เป็นต้นนะครับหรือยังมีอีกด้านหนึ่งหลายๆด้านนะในการที่เราทั้งหลายเนี่ยมุมมองของชีวิตนะครับว่าเราจะทำยังไงให้เรานั้นมีการเสียสละที่เกิดขึ้น ในการเสียสละเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับอยากจะบอกกับพี่น้องแบบนี้แล้วเราลองไปดูว่าวันนี้เราทำอะไร นะครับเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไปบ้างนะครับเราต่อสู้อะไรบ้าง นะต้องว่าอย่างนั้นเราต่อสู้อะไรบ้างบางคนบอกสู้ตายค่ะสู้อะไรครับสู้ตายสู้เพื่ออัลลอฮ์ไหมนะอย่างนี้เป็นคำถามที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับนะฮะหรือว่าหลายๆด้านนะครับสู้เพื่อแม่บางคนบอกสู้เพื่อแม่ไม่ใช่แล้วเราเปลี่ยนสู้เพื่ออัลลอฮ์ นะครับ ชีวิตเราก็จะเปลี่ยนใหม่ไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยเราเหมือนถูกปลูกฝังสิ่งเหล่านี้เอาไว้ กลายเป็นว่าเราไม่ได้ทำเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับวันนี้เราปรับเปลี่ยนชีวิตของเราให้กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและวันที่เราถูกเรียกมาในวันกิยามะห์เนี่ยเราจะสามารถตอบคำถามได้อย่างถูกต้องและพระองค์ทรงรู้อยู่แล้วว่าหัวใจของเราเนี่ยมุ่งมั่นอยู่กับอัลลอฮ์จริงๆหรือว่าเฉยไฉ นะครับมีผลประโยชน์เกิดขึ้น มีความหวังในสิ่งอื่นมากกว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากขึ้น พระองค์ทรงรู้อยู่แล้วนะครับเพียงแต่เราต่างหากที่ไม่รู้จิตใจเราเราต่างหากที่ไม่รู้ว่า เราอยากได้อะไรนะครับบางคนเนี่ยก็ทำเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะสตาร์ท สตาร์ทเพื่ออัลลอฮ์แต่ตอนจบเนี่ยนะครับไม่ได้เพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องให้แต่ต้นทางจนปลายทาง มีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ตลอดเวลา อันนี้ก็คือส่วนที่เราจะทบทวนแล้วก็บอกกล่าวเพื่อให้ให้การที่เราทำเพื่อเราหัวใจของเราเนี่ยนะครับในการต่อสู้วันนี้ของเรานะทุกวันนี้เราอยู่ด้วยการต่อสู้นะครับไม่ใช่ว่าเราอยู่ไปวันๆนะเราอยู่เพื่อการต่อสู้หรือบางคนบอกอยู่ไปก็หายใจทิ้งเปล่าๆนะไม่ใช่แล้วเราหายใจเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราอยู่เพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาชีวิตและทรัพย์สินของเราเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาลูกหลานของเราเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเรื่องราวเหล่านี้มีเยอะแยะมากมายนะที่อยากจะบอกว่าการทำเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นมันเป็นหัวใจนะครับหลักหัวใจหลักเลยทีเดียวที่จะทำให้เรานั้น รู้จักพระองค์แล้วก็ได้รับเรียกว่าอะไรให้การดูแลจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้มากยิ่งขึ้นครับพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายน่าเสียดายเวลาของเราหมดลงครับจะได้กลับมาทบทวนกับชีวิตของเราใหม่ในโอกาสต่อๆไปกับเรื่องราวที่ถูกกล่าวไว้แล้วนำมาเป็นบทเรียนและข้อชี้แนะกับพวกเราทั้งหลายในอนาคตข้างหน้าครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์อามีน มูซาอันนัดวี ผลิตรายการโดยสถานีเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สถานีความรู้ ข่าวสาร บริการสาธารณะ รับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์